สวัสดีค่ะ นี่จะเก็บแล้วนะ เนี่ย มะเขือ รอบแรกที่จะเก็บนะคะ เก็บเถอะเนาะ ตัดเอาหรือเด็ดเอาดี งาม งาม นี่ถ้าเขาไม่ตายนะ ข้างนอกไม่ตายนะ จะได้เยอะมากเลย เพราะว่าปีนี้ปลูกเยอะ โอ้ย ดู มะเขือเจ้าพระยา ลูกนี้ใหญ่ ข้างนอกตายเยอะเลย น้ำท่วมรากตาย ได้แล้วสองลูก โอ้ยลูกนี้ก็ใหญ่เนี่ย เห็นไหมอ่ะ นี่ ลูกนี้ก็ลูกเบิ่มเลย นี่ เก็บเถอะเนาะ ลูกอื่นๆจะได้โต ลูกนี้ดูเหมือนไม่ค่อยสมบูรณ์ เก็บ ก็เสียวๆนะข้างในเนี่ยว่าจะตายไหม เพราะว่ามีบางต้นก็แห้งเหี่ยวตายไหม อย่างต้นเนี้ย ต้นเนี้ย ติดดอกติดลูกแล้วก็ตายเฉย ยืนตายอย่างเงี้ยแหละ ใบร่วงใบหล่น ก็เหลืออยู่หลายต้นอยู่ที่แบบไม่ตาย พอได้เก็บเนาะ เธอจะตายทุกต้นไม่ได้นะ จะใจร้ายกับเราไม่ได้นะ อดทนเอาหน่อย ตรงนี้มีอีก ไปดูตรงนี้ อันนี้รอให้มันโตอีกหน่อย ไปดูตรงนี้กันทุกคน วันนี้เก็บมะเขือโชว์ รู้สึกที่มองมองไปมีอีกต้นหนึ่งเหมือนกำลังจะตาย ทั้งๆที่มีลูกแล้วเนี่ยนะ งง ไม่รู้เป็นอะไร นี่ ตัดใบออก งามเนาะ โอเค ลูกใหญ่อะ แกงไตปลาเนาะ นั่น ซื้อเขาก็แพงแพงนะ ปลูกเอาก็ อย่าไปคิดเลยเนาะค่าน้ำลดค่าแรงที่ดูแลอะไรเงี้ย ก็ได้สนุกเพลิดเพลินด้วย ต้นนี้ก็ ทีแรกนึกว่าจะเป็นพันธุ์ดูใบ ไว้ดูใบอย่างเดียว ไปไปมามาก็ ติดลูกอยู่ นี่ นี่อีก แต่ยังไม่ พอเก็บหรอก อันนี้เก็บได้แล้วมั้งเนี่ย เออ อ๋อ ปีหน้าไม่ปลูกแล้วพันเนี้ย น้ำ คางกบเนี่ย ปีหน้าไม่ปลูกแล้ว ปลูก หามะเขือที่ไม่มีหนามมาปลูก ตรงนี้มีไหมโอ้ทางนู้นมีอีก ยังเล็กๆอยู่เลย โอ้อันนี้ได้แล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้เครื่องชั่วหน่อยไม่มีหนาม มาหล่นลงตะกร้าไปเลย เออ อย่างนั้นแหละ หล่นลงไปเลย ไป มีอีกไหมนี่มี เออ นี่ไง นี่ไง ก็ได้อยู่นะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะแล้วเด้ เดี๋ยวหาก่อนเด้อ พอได้เก็บอยู่นะ อู้หมด นี่ อีกอันหนึ่ง แตงกวาก็มีเยอะ เก็บแตงกวา แตงกวานี่เก็บบ่อย เก็บบ่อยมาก คือแตงกวา เลิศเนาะ โตไวด้วยนะ ความสุขของฉัน อุ้ย ลูกเล็กๆ ลูกเล็กๆเนี่ยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เก็บ เนี่ยห้อยระเยระยาเนี่ย อ่ะห้อยลงมาอ่ะห้อยลงมา นี่ นี่ เก็บอันนี้หน่อย สุดเอื้อม ได้แล้ว มีอีกไหม โอเค ลูกนี้ก็ โตอยู่นะ นี่ รอดูว่าจะกิโลหนึ่งไหม เห็นเขาเขียนข้างซองว่าลูกละกิโล เก็บแตงกวาก่อน ปลูกเองกินเอง กินไม่หมดก็แบ่งไป ดอกใหม่ก็ดกๆเลยเนี่ย เนี่ย ออกมาทีเนี่ย ต้นเดียว ข้างนอกมีอีกหลายต้นเลย ข้างนอกเนี่ยออกพร้อมๆกันนี่กินไม่ทันแน่นอน ขนาดนี้ต้นนี้แค่ต้นเดียวนะก็ยังกินไม่ทันเลย ยังแบ่งเขาไม่รู้กี่รอบละ ที่จริงอันเนี้ย เอาไปดองก็ได้นะ ผักอันนี้ก็งามงามนี่ นี่มะตูมแขกเนี่ย โอ้ยอดอวบๆอ้วนๆเลย แต่ยัง เดี๋ยวคิดเมนูก่อน เมนูน้ำพริก ต้องเข้าละ นี่แตงกวา กรอบกรอบนะ นี่ลูกเหลืองๆตัดทิ้ง เหลืองตัดทิ้ง นี่ กำลังมาอีกเยอะแยะ นี่ โอ้ เดี๋ยวต้องหา เดี๋ยวต้องผูก ต้องหาเชือกมาผูกแล้วเนี่ย ห้อยกระตงกระเตงแล้วเนี่ย โอ้ย ห้อยไปก่อนเด้อ เดี๋ยวผูกให้ อันนี้เก็บก่อน กรอบกรอบนะ นี่ก็แตงกวานะ สีออกขาวๆ กรอบอร่อยเหมือนกันแหละ โอ้ย กรอบอร่อยที่แรกนึกว่าบวบที่ไหนได้แตงกวา จะไปไหนจ้า บนอีก งามบ้างขี้เหร่บ้าง นี่ กำลังมาเพียบเลยเนี่ย กินไม่ทันแน่เลย นี่อีก ไหนล่ะ เตียงฉัน ถั่วก็มี เก็บถั่วสักหน่อย ไม่ค่อยงามเลยต้น ตามมีตามเกิดปลูกในกระถางเนาะ แต่ก็ดกอยู่เด้นี่ ดูเด้ ก็ยังอุตส่าห์ดกให้เนาะ รดน้ำบ้างถ้าไม่ลืม เก็บไป ทำอาหารฝรั่ง เก็บไปแค่พอกิน มีความสุข กินผักในสวน หน้าหนาวก็ ซื้อเอา ต้นนี้ก็ ทำกับข้าวได้มื้อหนึ่งเลยนะเนี่ย หมดแหละ ไป แค่นี้แหละคลิปนี้ ภูมิใจหลาย นี่อีกงามๆ โอ้นี่ไงถั่วยังมีอีกโอ้ยขนาดถูกกัดก่อนยังมีอีกนะ ว่าจะจบคลิปแล้วหันมาเจอผักพอดี นี่ ถูกกัดก่อนก็ยังอุตส่าห์มีดอกมีผลออกมาให้ กระถินก็เก็บไปกินแล้ว กะเพรานี่นี่อีกแล้วมีถั่วเจอถั่วอีกละ โถน่าสงสาร ลูกนึงบอกงามเลยนี่ ลูกจะงามเลยถั่ว ดูดิ สู้ชีวิตถั่วสู้ชีวิต โอเคดูพริกก็เริ่ม แดงแล้วนะพริกกะเหรี่ยง กระถินก็เด็ดไปกินบ้างละ งามๆเลยปลูกง่าย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน